สวัสดีครับ ผมตัวแทนจากกลุ่ม เจ็ด Marketplace นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำฟังก์ชันบันทึกการขนส่งสินค้าระหว่างสถานีนะครับ คือเราต้องการแก้ไขสถานะของรหัสสินค้าตัวนี้นะครับ ดังนี้ครับ เราเข้าที่ปุ่มบันทึกการขนส่งสินค้าระหว่างสถานีครับ กดปุ่มเพิ่มครับ กรอกรหัสสินค้าที่ต้องการอัปเดตสถานะครับ รหัสลูกค้าที่ทำการส่งครับ รหัสพนักงานที่รับเข้าสู่ระบบครับ วันที่ทำการส่งครับ แล้วก็รหัสสำนักงานที่ส่ง รหัสโปรโมชั่นครับ สถานะรับเข้าระบบ หมายเหตุยังไม่มียังไม่ต้องใส่ครับ และกดบันทึกข้อมูลครับ จะเห็นว่าเราอัปเดตสถานะของรหัสสินค้าตัวนี้แล้วครับ หากต้องการจะอัปเดตเพิ่มอีก กดเพิ่มครับ กรอกข้อมูลครับ รหัสลูกค้าที่ทำการส่งครับ รหัสพนักงานที่ทำการรับครับ อันนี้ในกรณีที่ถึงสำนักงานปลายทางแล้วนะครับ จะเป็นรหัสพนักงานคนที่รับที่สำนักงานปลายทางครับ แล้วก็รหัสออฟฟิศปลายทางครับ รหัสโปรโมชั่นเป็นรหัสเดิม สถานะเตรียมนำจ่ายครับ หมายเหตุนำจ่ายด้วยรถมอเตอร์ไซค์ครับ และกดบันทึกครับ จะเห็นข้อมูลที่เพิ่มเข้ามาดังนี้ครับ ว่าเปลี่ยนอัปเดตสถานะเป็นเตรียมนำจ่ายและหมายเหตุด้วยว่านำส่งด้วยรถอะไรครับ ดังนี้ครับ หากลูกค้าต้องการที่จะเช็คข้อมูลสามารถเช็คเลขพัสดุได้ที่นี่ครับ นี่ครับ ก็จะเห็นข้อมูลที่เราอัปเดตขึ้นมาเมื่อกี้ครับ ขอบคุณครับ